สวัสดีครับทุกคน ทุกคนอยู่กับผมตูมตามครับ วันนี้ครับผมมีคีย์บอร์ดจาก Tsunami ครับ รุ่น MK68 อยากจะเอามาให้ทุกคนได้รู้จักกันครับ คือคีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยจะเป็นคีย์บอร์ดไซส์เล็กครับ ขนาดประมาณ 60% ของคีย์บอร์ดทั่วไปเนาะ แล้วก็จะมีทั้งหมด 68 ปุ่มด้วยกัน ซึ่งเป็นคีย์บอร์ดแบบ Type C นะครับ ก็คือยุคนี้เนี่ยมันก็จะมีแบบพวกการจัดโต๊ะคอมอะไรแบบนี้เราสามารถที่จะเปลี่ยนสายครับ แล้วก็ไปใช้สายรุ่นอื่นได้ที่เป็นสายแบบ Type C แล้วก็สามารถใช้ได้ทั้งกับคีย์บอร์ดโน้ตบุ๊กแล้วก็พวก iPad ต่างๆ เป็นคีย์บอร์ดที่มีปุ่มสวิตช์นะครับ ให้เลือกทั้งหมด 3 แบบด้วยกัน สวิตช์เนี่ยจะมีแบบ Blue Switch ครับ Red แล้วก็ Brown นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะไม่มีแบตเตอรี่นะครับ เพราะเราจะต้องเสียบสายตลอดเนาะ แล้วก็จะมีไฟ RGB พร้อมกับปุ่มเล่นนะครับ ปุ่ม play นั่นเอง ซึ่งปุ่ม play เนี่ยมันก็จะสามารถเปลี่ยนรูปแบบการเล่นครับได้ทั้งหมด 19 แบบด้วยกัน นี่ครับ และนี่คือหน้าตาของคีย์บอร์ด โก้เก๋ไฮโซในขนาดที่กระทัดรัดมาก ความกว้างเนี่ยก็จะประมาณนี้เลยนะครับถ้าเทียบกับมือก็คือสามารถถือแบบนี้ได้สบายๆเลย ด้านหลังจะมีช่องที่เป็น USB-C แบบนี้นะครับ เขาก็จะแถมสายมาให้เราด้วยเนาะ จะเป็นสายแบบนี้ ด้านหนึงเนี่ยเป็น USB-C อีกด้านหนึ่งก็คือเป็น USB ธรรมดานะครับที่ใช้เสียบกับคอมพิวเตอร์ แต่ถ้าสมมุติว่าใคร อยากจะ customize มันด้วยการใช้สายที่เป็นสายม้วนๆเท่ๆอะไรแบบนี้ก็สามารถซื้อมาเปลี่ยนได้เช่นกัน ซึ่งคู่มือเนี่ยก็จะเป็นการบอกพวกปุ่มคีย์ลัดต่างๆ เดี๋ยวผมเนี่ยจะลองเสียบให้ดูนะครับว่าไฟที่ออกมาเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างเนาะ แล้วทุกคนก็จะได้เห็นกันว่ามันสามารถเปลี่ยนรูปแบบของ RGB ได้ยังไง ซึ่งมันน่าสนใจมากๆเลย มาดูกันครับ โอเค ตอนนี้ครับ หลังจากที่เราเสียบมาแล้วเนี่ย มันจะเป็นไฟ fix สีแบบนี้นะครับทุกคน ก็คือฝั่งซ้ายสุดเนี่ยเป็นสีแดง เขียว น้ำเงิน ม่วง ชมพูแบบนี้นะ ซึ่งไฟเนี่ยมันจะไม่สามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ มันจะเป็น fix ไปเลยเนาะ ก็คือ สีไหนก็สีนั้นในปุ่มนั้นๆ แต่ว่าเราสามารถเปลี่ยนวิธีการเล่นได้ครับ อย่างเช่นอันนี้เนี่ย ถ้าสมมุติว่าผมกดปุ่มตัว J อย่างนี้ใช่ไหมครับ มันก็จะ เปลี่ยนไฟเหมือนแบบเป็นไฟวิ่งออกข้างๆ จากปุ่มที่เรากด ซึ่งมันก็เพิ่มความสนุกสนานให้กับการเล่นได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยมันจะมีให้เล่นแบบที่บอกไปเมื่อกี้นะครับว่ามันสามารถปรับได้ว่าปรับ speed หรือปรับแสง ยกตัวอย่างเช่นการปรับแสงเนี่ยมันจะมีบอกเลยว่าให้กดปุ่ม FN นะครับ แล้วก็กดลูกศรขึ้น โอเค กดยังไงเอ่ย FN อยู่นี่ แล้วก็ลูกศรขึ้น อันนี้คือเพิ่มไฟสุดแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้คือไฟลดลงแบบนี้ กดปุ่ม FN ค้างนะครับ แล้วก็เพิ่มไฟ ประมาณนี้ อันนี้คือรูปแบบความเร็วนะครับ ถ้าเราอยากเพิ่มความเร็วในการไฟวิ่งเนี่ย เราก็สามารถที่จะกด เพิ่มลดด้วยทางซ้ายทางขวาได้ กดปุ่มฟังก์ชัน แล้วก็ปุ่มซ้ายเพื่อลดความเร็ว ปุ่มขวาเพื่อเพิ่มความเร็วนะ แล้วก็ถ้าอยากเปลี่ยนโหมดเนี่ย สามารถกดฟังก์ชันค้างครับ แล้วก็กด insert ข้างบน มันก็จะเป็นไฟวิ่งไปอะไรแบบนี้ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเร่งความเร็วดูนะ อันนี้คือเร่งความเร็วสูงสุด อันนี้คือความเร็วต่ำสุด สามารถเพิ่มลดได้อย่างละ 3 ระดับนะครับ ก็คือเพิ่มไปทางขวา 3 ลดลงมา 3 อะไรแบบนี้ ก็จะช้าลงแบบนี้ อันนี้ก็เป็นไฟวิ่งอีกแบบหนึ่ง ซึ่งไฟวิ่งพวกนี้จะมีทั้งหมด 19 แบบ อย่างที่บอก แล้วแต่ว่าชอบแบบไหนครับ โอเค อันนี้คือเดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากแบบที่มัน fix สีก่อนแล้วกันเนาะ อันนี้คือแบบแรกครับ แบบที่ 2 ครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบหายใจอะไรแบบนี้ เดี๋ยวลองเร่งความเร็วดูนะ ความเร็วสูงสุดประมาณนี้ครับ อันนี้คือแบบที่ 4 แล้วเนาะ แบบที่ 5 ก็จะ random หน่อยนะครับ เหมือนขึ้นลง แบบที่ 6 ก็คือกระจายออก แบบที่ 7 8 อ๋อ อันนี้คือไม่มีไฟเลย แต่พอกดปุ๊บมันจะมีไฟขึ้นมานะครับ ก็เท่ดี อันนี้คือมีไฟเฉพาะปุ่มที่เรากด แต่ว่าถ้าสมมุติว่าไม่มีแสงที่ห้องมันก็อาจจะมืดไปหน่อย อันนี้คือแบบต่อไปให้ดูสิ อ๋อ อันนี้พอกดปุ๊บ กดปุ่มไหนมันก็จะกระจายออกจากปุ่มนั้นนะครับ อะไรแบบนี้ แบบต่อไปก็คือเพิ่มแบบนี้ มันจะเป็นไฟกระจายอยู่รอบๆปุ่ม อันนี้ก็คือวิ่งมาเก็บ stack ไปเรื่อยๆ ก็คือเหมือนเป็นวงจรไฟที่เขาออกแบบมาแล้วว่าเป็นโปรแกรมวิ่งอะไรแบบนี้ อันนี้ก็จะลายตานิดหน่อย <laughs> ถ้าเปิดช้าลงก็โอเคขึ้น เนาะ อันนี้ก็เป็น random เหมือนกันนะครับ โอเค แต่แบบที่ชอบสุดรู้สึกจะเป็นแบบนี้นะ ก็คือพอกดปุ๊บ คือชอบตรงที่มันมีแสงมาให้หมดเลย แล้วคราวนี้เราก็จะได้มองเห็นได้ในที่มืดนะครับ หรือแม้แต่ที่สว่างเองก็ช่าง ก็จะเห็นได้ง่ายขึ้นว่ามันคือปุ่มอะไรเนาะ คิดว่าแบบนี้โอเคสุด แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยเราสามารถครับที่จะ ปรับฟังก์ชันนี้ไปใช้กับสิ่งต่างๆได้ เช่นอย่างตัวนี้ ถ้าอยากจะเพิ่มเสียงเนี่ยจะต้องกด ปุ่มฟังก์ชันค้างแล้วมันก็จะมีพวกคีย์ลัดต่างๆอยู่ตรงนี้เลยครับ อย่างเช่นตรงนี้นะครับก็จะเป็นปุ่มปิดเสียง ลดเสียง เพิ่มเสียง ปุ่ม play ปุ่มหยุดเล่นนะครับ ปุ่มเปลี่ยนเพลงต่อไปอะไรแบบนี้ มันจะมีพวกโหมดต่างๆ มาให้อยู่ในคีย์บอร์ดหมดเลย ซึ่งก็ถือว่าใช้งานได้ค่อนข้างสะดวกมากเลยนะ แล้วก็มาพร้อมกับขนาดที่กระทัดรัดนะครับ อย่างที่เห็นเลย ขนาดเนี่ยประมาณนี้ ความกว้างคือแคบกว่ามือนิดหน่อย แต่ว่าความยาวเนี่ยก็จะยาวระดับหนึ่ง ซึ่งเป็นขนาดของคีย์บอร์ดแบบ 60% นะครับ ส่วนวิธีการกดเนี่ยก็ต้องบอกว่าสัมผัสต่างๆนะครับ มันก็มีความกดได้อย่างมันมือ ส่วนตัวก็รู้สึกว่าคีย์บอร์ด MK68 ตัวนี้นะครับ เหมาะสำหรับการที่เราจะพกออกไปใช้งานข้างนอก เพราะว่าขนาดเนี่ยมันไม่ใหญ่มากเห็นไหมไม่เทอะทะนะครับ แล้วก็น้ำหนักเนี่ยไม่หนักเกินไป แต่ก็ยังให้ความรู้สึกว่าไม่ใช่ของที่ก๊องแก๊งอ่ะในราคา 599 บาทเท่านั้น แล้วก็จะมีพวกแสงสีต่างๆ พร้อมกับเสียงกับสัมผัสที่มันให้ความรู้สึกว่ากดแล้วมันมือ บางทีมันอาจจะรู้สึกว่าพิมพ์สนุกกว่าการพิมพ์ด้วยคีย์บอร์ดโน้ตบุ๊กทั่วไปอะไรแบบนี้ถ้าใช้กับโน้ตบุ๊กก็น่าจะเหมาะนะครับสำหรับคนที่อยากจะได้นะครับ ก็สามารถเข้าไปดูที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ เราจะมีลิงก์แปะไว้ให้ก็ลองกดเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อข้างในได้เลยเนาะโอเค ถ้าเกิดใครเข้ามาดูคลิปนี้แล้วชอบครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย แล้วก็คนที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ฝากกดติดตามช่องเราด้วยครับ เดี๋ยวเจอกัน บ๊ายบาย